คะแนนน้อยกากจังเลยทำไมเล่นได้แบบนี้ทำไมห่วยแตกขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวเรามาคุยก่อนว่าเออคือจริงๆเนี่ยคะแนนน้อยไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะเล่นเน่าหรือกากนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมต้องการจะบอกเนาะเอาล่ะอันดับต่อมาเดี๋ยวผมเอ่อคืออย่างนี้หลักๆเนี่ยเห็นบางเม้นต์เนี่ยไปโพสต์ประมาณว่าเอ้ยทำไมแม่งเล่นได้แค่นี้วะเล่นงี้ไปเล่นอย่างอื่นดีกว่าสี่ดาวเล่นได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยคุณดูแต่คะแนนไม่ได้นะแล้วเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ดูและกันโอเคปะเดี๋ยวเราไปเข้าในตัวเกมก่อนแต่โดยเบื้องต้นผมบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เล่นสดๆแล้วพูดไปด้วยนะอันนี้คือคลิปที่อัดไว้ลงอีกช่องและเห็นว่าเออคลิปนี้มันน่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีนะคืออยากจะบอกว่าก่อนที่จะด่าเนี่ยดูด้วยว่าทำไมน้อยเขาทำอะไรเอาล่ะคลิปนี้ผมอยากให้เห็นก่อนคุณเห็นไหมว่าอีกฝ่ายมีไคโดวิ่งและสิ่งที่ผมทำนะครับคือผมก็อยู่ธงอ่ะงงปะเห็นเพื่อนบวกกันอยู่อ่ะอ่ะง่ายๆเลยนิกะไม่ใหญ่นิกะบวกกันอยู่อีกฝ่ายคิงโซโลมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วปะก็เห็นอยู่แล้วอะว่าอีกฝ่ายแพ้ใช่ไหมแล้วถามว่าผมจะต้องไปช่วยเพื่อนไหมผมควรที่จะไปช่วยเติมดีไหมอะเห็นปะนี่คือคำถามพอไหมใช่ปะผมก็กันธงเพราะว่าให้คนอื่นบู๊อะดีแล้วผมอะต้องกันธงอะดีแล้วถูกไหมถูกไหมตามหลักอะนะแล้วพอทีเนี้ยผมอยากให้เข้าใจก่อนเกมเนี้ยไคโดก็ไม่โดดเลยจนแบบคือมันไม่โดดจริงอ่ะมันรอมันรอผมอะง่ายๆถ้าผมโดดลงจากบันไดเขาก็จะโดดมาโดนทันทีแล้วดึงธงแต่ผมไม่ไปเลยไงผมก็เฝ้า <laughs> ต่างคนต่างเฝ้าแล้วคุณคิดว่าเกมเนี้ยผมกับไคโดคนเนี้ยคะแนนจะห่างกันไหมไม่ห่างถูกป่ะเพราะแม่งไม่ค่อยได้เล่นเลยอีกฝ่ายก็ยืนรอเขาอยู่นั่นแหละเมื่อไหร่มึงเมื่อไหร่มึงจะไปใช่ไหมส่วนผมก็เมื่อไหร่มึงจะโดด <laughs> เออนั่นแหละผมก็เลยอยากบอกเป็นประมาณเนี้ยสำหรับคลิปเนี้ยแล้วพอสุดท้ายเกมจบก็ได้คะแนนอยู่แบบ สามพัน อ่ะถามว่าเยอะหรือน้อยน้อยใช่ไหมแต่ลองนึกภาพหน่อยว่าถ้าหากผมไม่กันอ่ะผมไปเล่นนัวเลยอ่ะผมผมนัวเลยและไคโดโดดมาดึงธงอ่ะเพื่อ <laughs> งงอ่ะแต่ทั้งที่เพื่อนแม่งก็บวกกันได้อ่ะผมก็ไม่ต้องบวกกันได้ปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมผมเลยทำคลิปนี้ขึ้นมาประมาณว่าเฮ้ยบางครั้งอ่ะก่อนที่คุณจะโพสต์ด่านะไปดูเกมย้อนหลังก่อนไหมว่าเขาน้อยเพราะกันธงหรือเปล่าพอกันธงแล้วไม่ได้เล่นแต้มมันเลยไม่ขึ้นใช่ไหมล่ะแต่บางคนอาจจะแบบแต้มขึ้นรัวๆเลยอ่ะงงไหมรัวๆแต่แบบบวกรัวๆมึงไม่กันธงเลยอ่ะเยอะแยะไปนะผมเห็นเพียบเลยนะแบบคะแนน หกพัน เจ็ดพัน อ่ะแต่แบบมึงบวกทั้งเกมเลยอ่ะบวกแบบบวกไม่สนนู่นสนนี่เลยคือแบบสามสิบวิสุดท้ายมึงยังบวกอยู่เลยอ่ะว่าง่ายเหอะถ้าบวกแนวปวดแล้วดึงได้สองคนโอเคไม่ว่ากันแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นคือบวกดึงได้คนเดียวอ่ะและดึงธงไม่ได้ด้วยอ่ะ <laughs> เช่นโซโลอ่ะมึงไปบวกกับนิกะมึงชนะมึงก็ดึงธงไม่ได้นะเว้ยผมก็เลยอยากจะบอกเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้คือใจความสำคัญนะนะว่า อย่าดูแต่คะแนน ไปดูด้วยว่าที่เขาได้น้อยอ่ะเพราะอะไรยกเว้นหลุดนะอย่าพันกว่าส่วนส่วนใหญ่เป็นบอท พันพันกว่าเป็นบอทหรือไม่ก็หลุด ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่แบบคะแนน สองพัน สามพัน ไอที่มันน้อยอ่ะเป็นเพราะอะไรไปดูด้วย อย่าเอาแต่ด่าเด้อเดี๋ยวมันจะเข้าตัว